ถ้ามาเที่ยวอำเภอเรณูนคร เราไม่รู้ว่าจะพักที่ไหน วันนี้เรามีที่พักดีๆ มาแนะนำกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวนฤมลวันกองคำนะคะ ทีมงาน ยู ทู ที ตำบลเรนูนะคะ จะมาแนะนำที่พักในเรนูนะคะ ซึ่งวันนี้จะพามาชมคลองอินเรนูนครนะคะ เป็นสไตล์ที่พักสไตล์ยุโรปนะคะ เรียบหรูดูดีนะคะ ซึ่ง อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองของเรนูนะคะ มาทาง โรงเรียนเรนูวิทยานุกูลนะคะ เลยมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ ไปชมด้านในกันเลยค่ะ เป็นที่พักแบบรายวันนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะคะ แต่ห้องสะอาดและดูดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้ที่พักในใจกลางเรนูนครนะคะ ก็จะมีแนะนำเป็น พี เจ House Resort นะคะ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่อยู่กลางใจเรนูนครนะคะ โดยที่พักนะคะจะออกแนวสไตล์รีสอร์ทนะคะ พามาชมข้างในกันค่ะ พี เจ House Resort นะคะ เป็นที่พักอยู่กลางใจตำบลเรนูนะคะ ถ้าเกิดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ The พี เจ House Resort นะคะ เป็น Facebook นะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวที่เที่ยวเรนูนครนะคะ หรือว่าตำบลเรนูนะคะ ก็อยากจะพักที่ ใกล้กับวัดพระธาตุเรนูนะคะ ก็จะเป็นเมืองเวเรนูการ์เด้นวิวนะคะ ซึ่งเดินทางง่ายและสะดวกห่างจากตัวเมืองเรนูประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook เมืองเวการ์เด้นวิวได้เลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ที่พักสไตล์รีสอร์ทนะคะ เปิดทุกวันนะคะ สามารถ มาพักได้นะคะ สะดวกสบายค่ะ ใกล้กับตัวเมืองเรนูนครค่ะนี่นะคะก็เป็นที่พักสไตล์สไตล์รีสอร์ทนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ
ติดตามเรื่องราวข่าวสารผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ได้ที่